ทำเหยื่อปลาไหลนะครับ
ฮะ
โอ้65โลหนึ่งโล65
ถูกอ่ะ
ตลาดอ่ะ
มีแค่ขั้นตอนนี้อะไรเงี้ย
หาย
ต้มเหยื่อปลาไหลอยู่นะครับ ตอนนี้ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เลนเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเหลวเป๋วครับ จะเหนียว คนให้เข้ากัน นี่จะหอมน่ารับทานสำหรับปลาไหล เอาครับนี่ครับ พอได้เหยื่อมาแล้วก็ใส่ในรันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่กระสอบ นี่ครับเหยื่อที่ทำไว้ครับ เราก็รันมา เอาเหยื่อใส่ เอาช้อนตักใส่นะครับ เหยื่อเราหอมหวานอยู่แล้ว ใส่ไปอย่างนี้ครับรัน ประมาณนี้ นี่ครับ
มึงไม่ดู
จะหมดแล้วครับลำสุดท้ายแล้วครับ
แสดงว่าดูไม่จบกระไดปลาที่เห็นแหละปลาเน่าหนึ่งตัว
นี่ครับวันนี้เราเป็นดักปลาไหลครับ เหยื่อรันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับใส่ก็ประมาณนี้ครับจะเปิดที่ปลายปากนะครับ พอปลาไหลมากินเหยื่อก็จะเข้าเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะดักกันนะครับ วันนี้เราจะดักปลาไหลครับนี่ครับ
พี่จ่า
เตรียมตัวขึ้นรถแล้วครับ
โดยทีมงานสอปนโก
ปา ครับนี่ก็เตรียมอุปกรณ์นิดนึงครับ ใส่บูทครับ เตรียมนะครับ มองซ้ายมองขวาครับ ดูทิศทางครับ มาดแล้วก็โอ้มันยิง เหมือนสวนพระอาทิตย์เขาบอก มีสูตรครับ ลงไปแล้วครับ นี่ก็ลงไปครับ นี่เป็นบ่อบึงนะครับ แถวบ้านผมเรียกบ่อบึงเขาแย่ไปครับแย่แย่
แย่แล้วก็ดึงน้อง
แย่แล้วก็ดึงเขาบอก แล้วก็จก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  ไม่รู้ทำอะไรผมไม่เข้าใจไม่เคย
แอบแอบแต่คนขโมย
แอบครับ แล้วก็จำที่ไว้ด้วยครับ ก็จะม้วนไว้ครับ สัญลักษณ์ครับ ว่าดักลัน ครับผมก็เป็นคนถือ ครับ เอาลันมาเพิ่มครับ
เดินได้ปะวะ ไม่ได้แล้วนะ ส่งลูกพอแล้ว
ดักลันครับ
ไม่กลัว
ลก กลัวงูอีกครับ ลงไปเลยครับ ของดี ของดีจะอยู่ในป่าหญ้าครับ ครับ ดักคำในบึง มองทิศอีกครับ เสียบ เรียกว่าอะไรยังจบจบจบเลยครับ ดักครับแย่เข้าไปเน้นๆนะครับ
เลนเต็มหน้า
แย่ครับแย่ แย่ครับแย่ครับเรียกปลาไหล จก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 ครับ
ฟังเสียงมันดิมีตัวไหมเนี่ย
Okay.
ฟังเสียงด้วย
Okay.
ไก่ขัน
ไม่ต้องทำอย่างนี้แล้วจำเถอะ
ดักแล้วครับ
หญ้ามันโคตรหนาเลยที่ย้ายได้
ดักลันครับ ถ่ายกันเน้นๆเลยครับนี้ แย่ครับแล้วครับ
หูยุง
พวกผมบอกว่ายุงกัดครับ รกมากครับ นี่ก็เป็นนาข้าวครับ นี่เป็นคนดัก มองซ้ายมองขวาครับ เหยียบดูครับ แล้วเขาก็เสียบ
อย่างนี้แหละพอแล้ว มีใครขโมย
เดินหาที่กันนะครับ หาที่ลงปลาไหล
นี่หัวเราไม่ออกไม่เหนื่อย
พรุ่งนี้โปรดติดตามดูนะครับ ผลงานของพวกเราจะเป็นไง ในการดักปลาไหลวันนี้ จะเด็ดขนาดไหน ถ่ายกันเน้นๆเลยครับนี่ครับ ไม่ได้ครับตรงนี้เขาว่าไม่ได้ลูกพี่ผมบอกว่าไม่ได้ครับ
ก็ได้ครับ
เราก็จะหาที่ใหม่ครับสวยๆ ที่ที่มีปลาไหลอยู่
หรือว่าที่ที่มีเธออยู่ก็ได้
ครับ น้ำแตกเลยครับ เขย่าให้เหยื่อมรู้ตัวครับแล้วก็หาแป้น หาพิกัด ปลาไหล ปลายลานจะมีรูนะครับไว้ให้ปลาไหลหายใจ จะได้ไม่ตาย เป็นไงครับวันนี้พอจะได้ไหมครับ
ผมคาดว่าน่าจะได้ไม่ต่ำจาก 4-5 ตัวครับ น่าจะเต็มลันอยู่ แต่วันนี้ผมเหนื่อยเหลือเกิน ผมไม่มีคำพูด ไปมาพูดกันพรุ่งนี้ดีกว่า
ครับต้องดูผลงานพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราก็จะไปล่าปลาไหลกันนะครับ
ไปละปลาไหลแล้วเช้านี้
เช้านี้ ครับ
ไม่รู้จะเป็นยังไงผมคิดว่าไม่น่าพลาดนี่
จะผิดหวังไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันจะผิดหวังเหมือนแมนยูหรือเปล่าผมไม่รู้
ยังไม่เตะคืนนี้แมนยู เดินคอตกๆไงไม่รู้ครับ
เดี๋ยวก่อน5 1 5
กำลังคิดที่ดักอยู่ครับลืมครับนอนหลับคืนเดียวลืม ที่ดัก นี่มาละแล้วนะครับ ละปลาไหล เข้าไปในป่า เหมือนเดิมครับของดีอยู่ในป่าครับ นะอันนี้มาละนะครับ
แห้วเหมือนเดิม
แถวเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเดิม
รันสุดท้ายนะครับ ความหวังของเราวันนี้
เหมือนเดิมน้ำไม่ไหวเลย
เหมือนเดิม รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจ หมดกำลังใจขอให้ FC ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยครับ อยากจะพูด
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง
และ
โปรดติดตามพวกเราด้วยครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกระดิ่งด้วยนะครับ
พูดไม่ออก